อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยปังสุดฮอตสุดกันไปเลยล่ะค่ะที่งานนี้ถึงแม้เรื่องหัวใจยังไม่มีอัปเดต แต่ว่าเรื่องงานไม่มีแผ่วกันเลยนะคะสำหรับพระเอกเข้มหัสวีร์ที่ล่าสุด 24 กุมภาพันธ์ 2025 ทั้งแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการบันเทิง ก็ได้เดินทางไปร่วมแสดงความยินดีกับหนุ่มเข้ม ในงานเปิดตัวภาพยนตร์ในรอบสื่อณเมเจอร์ซินิเพล็กซ์ โดยในอินสตาแกรมของผู้จัดการส่วนตัวอย่างพี่ตั้มก็ได้โพสต์โมเมนต์ของแฟนคลับและเพื่อนๆที่มาร่วมแสดงความยินดีกับเข้มด้วยค่ะ โดยได้ระบุแคปชั่นค่ะว่า เพราะรักต้องมี Why We Love 27 กุมภาพันธ์นี้ที่เมเจอร์ซินิเพล็กซ์ว้าวว้าวว้าวบอกได้คำเดียวเลยนะคะ ว่างานนี้อบอุ่นหัวใจสุดๆ แถมยังมีดอกไม้ช่อโตส่งมาให้กำลังใจหนุ่มเข้ม จากสาวมุกดา เพราะงานนี้พี่ตั้มได้แท็กหาบัดดี้ที่รักอย่างสาวมุกดา และผู้จัดการส่วนตัวของมุกดาด้วยล่ะค่ะ